สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ
อร่อย
หม้อลอก
หม้อลอง
ค่ะจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่เราอร่อยหม้อล่องกับแกงขี้เหล็กไปแล้วค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมีเมนูอะไรป้านิ่มขาวันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะ
ครับผม
แกงบอนค่ะ
แกงบอนงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากวัตถุดิบกันเลยค่ะ
ครับผมก็เป็นนะครับวัตถุดิบนะครับที่ได้จากการสำรวจนะครับของ
อืม
ฐานทรัพยากรท้องถิ่นครับของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชทางเทศบาลตำบลโคกกรวดครับก็ได้ตัวนี้ออกมาครับบอนใช่ไหมครับ
จ้ะใช่จ้ะ
ได้น้องบอนออกมานะครับตัวนี้ครับลักษณะก่อนที่จะนำไปต้มนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่านะครับคนโบราณครับในมีวิธีการในการที่จะนำบอนนะครับไปประกอบอาหารนะครับถ้าทำไม่ถูกก็อาจจะทำให้
คันได้
คันได้นะครับแล้วก็ ทำให้ผิวหนังของเราเนี่ยครับเกิดการระคายเคืองนะครับผม
บอนเป็นพืชน้ำล้มลุก ชอบขึ้นตามริมน้ำธรรมชาติ บอนมีหลายประเภท ทั้งที่ทานได้และทานไม่ได้ เราควรทำความรู้จักต้นบอนแต่ละอย่างให้ดี เพราะถ้าตัดมาผิดอาจเกิดอาการระคายเคืองได้ ใบและก้านของบอนที่ทานได้ หรือที่เรียกว่าบอนหวาน จะมีสีเขียวสด หรือเขียวคล้ำอมน้ำตาล ไม่มีนวลเคลือบที่ใบและก้าน ดอกมีกลิ่นหอม มีแมลงตอม ส่วนบอนที่ทานไม่ได้ หรือที่เรียกว่าบอนคัน ที่ใบและก้านจะมีนวลเกาะ และไม่มีแมลงตอม ก่อนการปรุงอาหารจะต้องต้มเคี่ยวด้วยน้ำธรรมดา แล้วคั้นน้ำทิ้ง สองถึงสาม ครั้ง หรือนำไปเผาไฟแล้วนำมาต้มและคั้นน้ำออก เท่านี้ก็จะสามารถนำบอนไปปรุงอาหารได้อย่างปลอดภัยค่ะ
บอนที่ต้มออกมาเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะครับน้องเมย์ครับว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ ได้เลยอันนี้เริ่มจากอันนี้อะไรนะคะป้า
ครับผม
ปลาร้าค่ะ
นิ่มปลาร้านะคะ แล้วก็ตามด้วยปลาป่นค่ะ
ปลาป่นค่ะ พริกแกงค่ะ
พริกแกงและ
มะขามเปียก
มะขามเปียก อันนี้ก็คือจะเป็นใบ
ใบ ใบนางรัก
นางรักนะคะ
จ้ะหมูจ้ะ
ตามมาด้วยหมู
ผงชูรสรสดี
ผงชูรสรสดี
น้ำปลาน้ำตาล
แล้วก็น้ำปลาน้ำตาลค่ะ
ขาดไม่ได้หัวกะทิ
ก็คือกะทินั่นเอง
ครับผม
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ก็คือตั้งหม้อก่อนนะคะ อย่างแรก
โอเคครับ เคี่ยวกะทิให้แตกมันนะฮะ
ใช่
ไฟแรงหรือว่าไฟกลางฮะ
ไฟกลาง
อันนี้ก็กะทิก็แตกมันแล้วนะคะ อันนี้ป้านิ่มค่ะ เราใส่กะทิเป็นประมาณกี่กิโลอะคะ
โลครึ่งค่ะ
โลครึ่งต่อบอนประมาณกี่กิโลคะ
สองโลค่ะ
สองกิโลค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่กะทิแตกมันแล้วเราใส่อะไรต่อคะ
ใส่พริกแกงค่ะ
ใส่พริกแกง ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เมื่อพริกแกงกับกะทินะคะ เข้ากันแล้วค่ะ อันนี้ต่อไปเราใส่อะไรคะป้านิ่ม
ใส่ปลาร้าค่ะ
ปลาร้าสับนะคะ
จ้ะ หมูห้าครึ่งโล
ครึ่งโล
ครึ่ง
อ่าครับ
ต่อไปก็ใส่เป็นอะไรคะป้านิ่ม
ปลาป่นจ้ะ
ปลาป่นนะคะ
ตามด้วยน้ำตาลปี๊บใช่ไหมครับ
จ้ะจ้ะ
อ๋อมันจะหวานหวานละมุนเนาะเขาเรียกเนาะป้าเนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
มันจะไม่หวานโดดเหมือนน้ำตาลทรายใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ตามด้วยอะไรครับนี่
รสดี
รสดีสองช้อนค่ะ
รสดีนะครับ
แล้วก็ตามด้วยอะไรอะคะ
ผงชูรสจ้ะ
ผงชูรสตามด้วยน้ำปลาค่ะ
ปลาจ้ะ
อันนี้ใส่กี่ช้อนคะป้านิ่ม
สามช้อนโต๊ะ
สามช้อนโต๊ะนะคะ
อืม สีเริ่มเปลี่ยนแล้วครับน้องเมย์ครับตอนนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
จากเมื่อกี้เหลืองอ่อนๆนะตอนนี้เริ่มเหลืองเข้มขึ้นมาแล้วครับ
เข้มขึ้นมาแล้วค่ะ
ต่อไปตามด้วยอะไรครับป้าครับ
น้ำมะขามจ้ะ
เป็นน้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียก แล้วต่อไปนะคะก็ตามด้วยบอนค่ะ
ตามด้วยบอนค่ะ
นี่ครับวัตถุดิบหลักของเรานะฮะ ป้านิ่มครับอย่าง รสนะครับรสชาติเนี่ย การทำนะครับมันจะมีรสอะไรที่แบบเด่นขึ้นมาบ้างครับ
มีเปรี้ยวมีหวาน
เปรี้ยวนำหวานตามใช่ไหมครับอ๋ออันนี้คือหัวใจหลักของการแกงบอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจ้ะ จ้ะ
แล้วอ่าอันนี้คือได้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวจากนี้เราใส่เป็น
จ้ะจ้ะ หางกะทิจ้ะ
หางกะทินะคะ อืม
จืดไหม
ไม่จืดนะคะ อร่อยเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ แกงบอนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาก็จะสวยแบบนี้เลยแถมอร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ป๋องชิมเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นทีมงานคะขอข้าวสวยร้อนๆสักจานได้ไหมคะ เดี๋ยวให้พี่ป๋องกินเลย อ่า ได้ตามความต้องการเลยค่ะ
ต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆครับน้องเมย์ จัดไปเลยครับคำโตๆฮะ เน้นบอนฮะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อืม อร่อยหม้อร้อน
ค่ะป้านิ่มค่ะเห็นว่าตัวบอนนะคะ เวลาที่เก็บเขาจะค่อนข้างจะคัน อันนี้
ค่ะ
ป้านิ่มมีวิธีในการแก้คันตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
แช่น้ำมะขามค่ะ น้ำมะขามมาล้างมือ เวลาแกงก็เหมือนกันจะต้องใส่น้ำมะขามค่ะ
อืม
ถึงจะไม่คัน
อืม
อืม
นี่ถือเป็นภูมิปัญญาเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่ไม่รู้อาจจะคันได้ค่ะ
ครับผม
แล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณป้านิ่มอีกครั้งนะคะสำหรับเมนูที่อร่อยอีกแล้ววันนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวในครั้งถัดไปอะค่ะจะเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ป้านิ่งเหมือนหิวนะเนี่ย น้องเมย์นี่เป็นคนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่หน้าไม่เหมือนคนเลยใช่ไหมคะพี่จะเล่นมุกนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่